เมื่ออากาศร้อนอย่างนี้ คิดถึงสายน้ำลำห้วย กับภารกิจตามหาต้นไม้ชนิดหนึ่ง เดี๋ยวเป็นยังไง ติดตามครับ
สวัสดีครับ อย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะพาตำนานคลิปหนึ่งพามารีรันนะครับ แต่บอกได้เลยว่านะอากาศร้อนๆอย่างเนี้ย ลงห้วยนะเหมาะสุดครับนะ คือเดี๋ยวจะเกริ่นถึงเรื่องราวของไอ้เจ้าต้นไม้ชนิดนี้ครับนะที่ผมจำเป็นต้องตามหานะครับนะ คือเนื่องจากครั้งหนึ่งครับ ผมเนี่ยเคยนะ กด นะ พิมพ์หาชื่อต้นไม้ต้นหนึ่งครับใน Google ปรากฏว่าไม่เจอนะครับ ก็คือย่านสาวดำนะครับ พอพิมพ์ไม่เจอทีนี้ มันแน่นอนครับนะถ้าหากว่ามันไม่มีใครนะไม่มีใครทำลงไปนะไม่มีใครใส่ keyword ลงไป มันก็ไม่ขึ้นไงครับนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะย่านสาวดำเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก นะ ว่ามันมีชื่ออะไรอีกนะครับ ถามว่าในระบบมันไม่มีเหรอมันมีแต่มันมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ แต่เราอยากจะได้ชื่อในท้องถิ่นนะครับ ใส่ลงไปใน keyword ด้วยนะครับ ผมก็เลย ติดต่อไปยังเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพื่อนก็เลยบอกว่ามีเดี๋ยวจะพาไปนะครับ ก็เลยเดินทางกันไปนะครับเพื่อที่จะ ไปถ่ายเจ้าย่านสาวดำเนี่ยครับ แต่พอไปถึงสถานที่นะครับ ก็เจอย่านสาวดำก็เจอ แต่ก็เจอต้นไม้อื่นด้วยนะครับ ซึ่งในเนี้ยในคลิปเนี้ยมันก็มีต้นไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีลูกเนี่ย ดูด้านนอกแล้วนะมันอยู่เหมือนอะไรสักอย่างที่มันนุ่มนิ่มนะ มันนุ่มนิ่มนะ แต่ด้านนอกเนี่ยเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ สีเหลืองเนี่ยอย่างในภาพนะที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยครับนะ แล้วพี่น้องเชื่อไหมว่า พอผมนะจีก เจ้าผลไม้เนี่ยมันนวลๆนิ่มๆนะครับนะพอจีกออกมาด้านในกลับเป็นสีชมพูครับ นะตัดกับสีเหลืองเนี่ยที่อยู่ด้านนอกเนี่ยโอ้โห และที่สำคัญครับ มันมีกลิ่นหอมมากครับนะ เนี่ยผมตั้งแป๊บหนึ่งเนี่ยมดมาเลยเห็นไหมครับนะ มันน่าจะกินได้เลยผมว่านะแต่ไม่รู้ลูกอะไรนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนโน้นนะผมก็ได้ถามพี่น้องไว้ว่า ถ้าใครรู้จัก ก็ให้คอมเมนต์มาบอกนะอันนี้ตามอีกครับนะถ้าใครรู้จักไอ้ลูกชนิดนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เอาละครับทีนี้นะ ก็มาดูบรรยากาศนะ ในตอนที่ผมเดินทางหา เจ้าย่านสาวดำนะเพื่อที่จะทำใส่ลงไปในระบบนะตั้งชื่อให้เป็นชื่อท้องถิ่นของเราไปเลยนะ ย่านสาวดำนะก็เขาบอกว่าชอบอยู่ที่ริมห้วยริมน้ำอย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับ ห้วยเนี่ยโอ้นะถือว่าสุดยอดมากนะอากาศร้อนๆในช่วงนี้หรือว่าในช่วงนั้นก็แล้วแต่นะครับนะ บอกได้เลยนะบรรยากาศเนี่ยโอ้สุดยอดครับ แต่พี่น้องครับ บริเวณแถวเนี้ยครับ ผมได้กล่าวล่าสุดนะครับบอกว่า เขาได้ทำการ เวียนคืนนะครับเพื่อที่จะ ทำเป็นเขื่อนนะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับ ทำเขื่อนก็ธรรมชาติดังเดิมมันก็อาจจะ สูญหายไปนะครับก็จะเกิดธรรมชาติแบบใหม่ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยผมก็เดินหาเจ้าย่านสาวดำกับเพื่อนนะครับนะ จนไปพบต้นไม้ชนิดหนึ่งด้วยครับที่ สมัยเนี้ยผมว่าหาดูยากนะก็คือต้นอะไรครับ นี่เลยครับ ต้นกลุ้มต้นกลานะโบราณบอกว่า นะถ้าร้อน อะไร ร้อนกล้าให้ใช้ต้นกลุ้มถ้าร้อนกลุ้มให้ใช้ต้นกลาโอ้นะ ต้นกลุ้มต้นกลาเนี่ยก็ถือว่า เป็นต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หาดูยากนะผมว่านะ <laughs> แถวไหนมีบ้างครับนะต้นกลุ้มต้นกลา แต่มันก็ผมเคยเห็นนะเขาเอาใบมันเนี่ย นะครับไปออกขนมค่อมนะครับนะ ไปออกขนมค่อมนะสมัยนี้ขนมค่อมนะ ห่อเล็กๆนะก็ออกกับเจ้าใบไอ้ต้นกล้าต้นกลุ้มเนี่ยแสดงว่าที่บ้านของแม่ค้าคนนั้นคงจะมีเยอะครับผมว่านะ <laughs> แล้วจากนั้นนะเดินทางต่อครับ ก็ไปเจอ สะพานนะถือว่าเป็นสะพานวินเทจนะครับนะ ผมก็เดินหากับเพื่อนอยู่พักหนึ่งนะครับ ถามว่าเจอมันก็เจอนะครับแต่มันเจอต้นเล็กๆนะครับ ซึ่ง เจ้าต้นใหญ่เนี่ย ปรากฏว่านะครับได้ถูก แป้วถางไปนะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในสวนยางเขานะครับ ถึงต้นเล็กเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดนะครับ เหตุที่มันไม่มีชื่อย่านสาวดำนะครับ อันเนื่องมาจากมันมีอีกชื่อหนึ่ง แต่หากว่าพิมพ์ไปในระบบก็จะขึ้นทันที ก็คือต้น โล่ติ๊น นะครับ แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งตามตำรายานะครับก็คืออะไร หางปลาไหล นะ มันไม่ใช่ไหลเผือกนะเดี๋ยวมันสับสนหางปลาไหลนะมันจะ มีแดงกับดำหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแล้วนะครับ แต่รู้สึกประมาณนี้แหละ ซึ่งเจ้าย่านสาวดำเนี่ยครับนะ สมัยก่อนนะเขาจะนำไป เบื่อปลานะครับ นำไปเบื่อปลานะซึ่ง จริงๆอะย่านมันโตนะเนี่ยผมมีร่องรอยเขาเรียกอะไรตอมันนะที่เขาฟันไปนะ ตอใหญ่เห็นไหมตอมันใหญ่นะแต่ เนื่องจากเขาฟันไปแล้วนะครับ แต่ที่เจอเป็นย่านเป็นย่านเล็กๆนะครับ ซึ่งพวกนี้มันก็มีตอใหญ่นะครับ ซึ่งตากเอาย่านใหญ่ๆมันนะครับนะไปตุ๊บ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  นำไปทั้งไว้ ที่น้ำไหลนะครับ มันก็จะปา ฤทธิ์เมาเนี่ยไป มันก็ทำให้ยาปลาน่ะมันเกิดอาการเมา นะเมาแล้วมึนแล้วมันก็ลอยแบบนะครับ แต่มันไม่ได้ตายนะครับ มันแค่เมามันมึนนะครับนะซึ่งในคลิปก่อนหน้าโน้นนะที่ผมทำไว้นะผมก็เลยตั้งชื่อไว้ว่า ย่านสาวดำนะย่านอันตรายสายน้ำนะครับนะ คือมัน ปลามันไม่ตายครับ แต่มันเมานะครับนะ คนก็เลยไปจับนะตอนที่มันเมาแล้วมันหงายท้องขึ้นมาก็ไปจับนะครับ แต่มันเป็นสมุนไพรด้วยนะครับนะ แต่ก็ต้องมีผู้รู้นะครับเขาบอกว่าเป็นยาเกี่ยวกับพวกเลือดลมผู้หญิงก็นู่นแหละนะครับนะ แล้วก็ยังอีกหลายตำรายานะที่เข้ากับเนี่ยเขาเรียกหางปลาไหลหางปลาไหลนะครับ ในตำรายานะครับ บ้านๆก็เรียก ย่านสาวดำนะเนี่ยในอาณาเขตนครตรังหรือว่าแถวพัทลุงเนี่ยผมว่าก็จะรู้ในนามของย่านสาวดำแน่นอนนะครับนะ แต่เดี๋ยวนี้มันนะผมไม่มีใครทำใน YouTube มันพิมพ์ keyword มันไม่ขึ้นนะผมก็เลยอยากทำนะอันนี้ก็เลยปาคลิปมา rerun นะครับนะ แล้วก็บรรยากาศนะแถว สายน้ำนะโชคดีที่เราบันทึกเอาไว้นะครับเพราะ หากเขาขุดเขื่อนจริงๆภาพเหล่านี้มันก็จะเลือนหายไป นะครับไปได้ครับ ย่านสาวดำนะ ย่านอันตรายแห่งสายน้ำนะ ถึงแม้ว่าปลามันไม่ตายนะแต่ผมเชื่อว่า ปลาก็คงจะไม่อยากสัมผัสหรอกเพราะมันเมา <laughs> แต่คนกินได้ครับ ปลากินได้ ปลากินแล้วเมาคนกินปลาได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ คนกินเนี่ยไม่รู้ว่าจะเมาเหมือนปลาไหมนะถ้ากินเยอะนะแต่ถ้ากินไม่เยอะอย่างที่บอกเขาก็ไปตำสมุนไพรด้วยครับย่านสาวดำ เสียดายนะที่ไม่มีย่านใหญ่นะครับแต่จริงๆอะย่านโตๆนะครับบอกย่านโตๆ อ่ะโอเคครับและนี่ก็คือหนึ่งคลิป หนึ่งตำนานคลิปที่นำมารีรันนะครับ ถือว่า ได้ปลาบรรยากาศสวยๆเย็นๆนะมาฝากแต่น่าเสียดายครับถ้าหากว่าที่เนี่ยขุดเป็นเขื่อนแต่มันก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งไง แต่เพียงแค่มันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่นั่นอีกทีเพื่อไปดูซิว่าเขาได้ดำเนินการขุดเขื่อนแล้วจริงหรือไม่นะครับ โอเคครับขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่ใน playlist และคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ